อ้าวข้อต่อไป7บวก5เป็นเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5พ่อมันจะใช้นิ้วเท้าด้วย เนาะพ่อ ก็ทำ1 2 3 4 5 6 7ดูแบบ5 6 7
เราเพิ่งเริ่ม คนดูแค่5 คนนี่ขายได้
แล้วนะอะไรอ่ะ1
คุณกรณ์เพื่อนคุณพีไง พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆจะมา
12
โอ้เก่งมากเลยนะเขียนลงเร็ว
12ใช่ไหม
ๆถูกต้องลูก
ผิดด้าน ทุกคนครับผิดด้านครับ เอาหน้าใหม่ได้ไหมเอาหน้าใหม่ นะคะ
เขียนตรงไหนเลยก็ได้เขียน ตรงนี้ขีดออกก็ได้ ปึ๊บ
โอเคนะคะ เหมือนเดิมนะครับ12ใช่ไหม เสร็จนะครับข้อแรกครับ
โอ้โหแล้วเครื่องหมายเท่ากับไปไหนลูก
ไม่รู้สิครับ
เครื่องหมายเท่ากับก็ใส่ตรงหลังเลขห้าด้วยสิ
ฮะ
หลังเลขห้าสิข้างหลังเลขห้า
นี่
ถูก
ครับเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
เอาอีกครับพยศ